สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาระเบิดบ้านน้องกัน <laughs> ก็คือเราตั้งปลากลัวไว้แถวนี้อะแล้วทำไม น้องอะมันต้องมาสร้างบ้านข้างๆกันด้วยวะแต่วันนี้เราจะมาแก้แค้นกันค่ะ โอเค เริ่มจาก เจ้าตัว TNT มาก่อนเลยนะคะ แล้วก็เป็นเลสโตนดีไหมอะ ไฟแช็กนั่นแหละนะคะนี่ไฟแช็ก นี่เราต้องค่อยๆระเบิดนะคะไม่งั้นมันจะไปโดนเจ้าตัวปะกัวของเราจุดแล้วก็ ตุ้ม นี่ยังไม่สะใจ ยังไม่สะใจยังไม่สะใจ ระเบิดไปแล้วค่ะ เข้าไปเยอะๆเลย แต่ขอแค่ว่าอย่าระเบิดไปโดนปลากลัว สะใจ อยากจะมาสร้างบ้านแถวนี้ดีนะก็ อยากจะมาสร้างบ้านแถวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจะจัดให้สร้างใหม่ อ้าวนี่ เดี๋ยวจะจัดให้สร้างใหม่เดี๋ยว จะ จัดให้สร้างใหม่ จุดค่ะจุดเลย แต่ไอ้กล่องนี้เอามาหิตมากเนี่ย ทุบไปแล้วจ้า เฮ้บอยากจะมาสร้างบ้านแถวปากกัวฉันดีนะ อยากจะมาสร้างมากหรอรับไปเลยจ้า ลูกอมปรสิต คืออะไรลูกอมปรสิต ลบมันค่ะแล้วก็จุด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 แล้วก็ จุดไปเลยค่ะ อยากจะมาสร้างบ้านแถวนี้ดีนะนี่ไปสร้างใหม่นะจ๊ะ ไปสร้างใหม่เลย ไปเลย ไปสร้างใหม่เลย อยากจะมาสร้างแถวแถวปากกัวฉันดีนะ นี่แน่ เก็บมาค่ะเก็บดินมา ตรงนี้เราจะทำเป็น ปากกัวอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นไอเดียที่ดีที่สุดไปเลย มันดีได้ยังไงวะ อ้าวว้า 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 เก็บมาเลยค่ะเก็บมาเลยค่ะ ก็เอาแบ็คล็อกมา เบลล็อก เบลล็อก เบล็อก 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 นี่ค่ะ อยากจะสร้างบ้านแถวๆปลากลัวฉันนี่นะ เดี๋ยวจะให้ไปเลย จะให้สร้างบ้านใหม่ไปเลย บล็อกมาตรงนี้ อย่าให้เหลือ เอ๊ะ ตรงนี้ห้ามเหลือ ห้ามเหลือ ร่องรอยของการสร้างบ้านห้ามเหลือ นี่ ร่องรอยของการสร้างบ้านไม่ต้องเหลือกันแล้ววันนี้ ไปสร้างใหม่นะจ๊ะ คุณเวฟ ไปสร้างใหม่ ไปสร้างใหม่ให้คุณสะใจเลย <laughs> นี่เดี๋ยวจะเต้นให้ดู ไปสร้างใหม่ให้สะใจเลยนะคุณเวฟเนี่ย <laughs> ไปสร้างบ้านใหม่ขอให้สะใจมากๆเลยนะ <laughs> เนี่ย <laughs> เนี่ย <laughs> เนี่ย <laughs> ใกล้กันไปแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่มาแก้แค้นระเบิดบ้านน้องนะฮะ เย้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 โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้มากฮะ บ๊ายบาย จุ๊บ